สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแม่หมอนะคะ ในคลิปแบบ random คลิปนี้กันนะจ๊ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะคะจะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อเราบ้างไหมนะมาวันนี้นะคะเราจะไปเช็คพลังงานความคิดของเขากันนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูปัญหาก่อนละกันว่าปัญหาของเขานะคะ ที่มักแบบเป็นเหมือนกับ ข้อเสียอะไรแบบนี้ละกันเนาะข้อเสียที่มักจะทำให้เราไม่ค่อยชอบใจอะไรเงี้ยแม่หมอขอ5ใบค่ะ ใครฟังแล้วพลังงานตรงฟังต่อเลยนะจ๊ะฟังแล้วพลังงานไม่ตรงก็ฟังต่อได้นะ อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามานะคะ มาดูกันก่อนว่าปัญหาอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเขามากที่สุดอยากให้เขาเปลี่ยนแปลงมากที่สุดใต้สำรับนะคะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะโอเค หนึ่งเลยแม่หมอว่า เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ มีความเป็นเด็กคนที่คุณมาถามถึงยังคงมีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูงเป็นคนที่อาจจะแบบว่า มักริเริ่มที่จะทำอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่มักจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยเนาะเหมือนกับว่าพอจะทำก็เกิดความลังเลในจิตใจแล้วก็ แบบไม่ค่อยมีความ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีการตัดสินใจที่มันแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะแน่วแน่และเด็ดขาด มันบางทีมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยนะเริ่มแบบมีความรู้สึกรำคาญใจหรือว่ามีความรู้สึกที่แบบ ทำไมเธอเป็นแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะจะแบบจะค่อนข้างมีชอบมีความลังเลแล้วก็คือทำอะไรได้ไม่นานพอคิดที่จะริเริ่มทำอะไรได้ก็แป๊บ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 อะไรเงี้ยพอนึกอย่างนิ่งนึกอยากที่จะไม่ทำก็ไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนว่าไม่ คุณน่ะตัวคุณน่ะอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่คอยควบคุมคอยนำอ่ะเหมือนคุณที่จะเหมือนคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่นำทางเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยนึกออกถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคุณคอยชี้แนะคอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเขาก็จะแบบเป็นคนที่ เอนอ่อนทางจิตใจไม่ค่อยเอาอะไรแบบเนี้ยสักเท่าไหร่เงี้ยเพราะฉะนั้น คือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคอยคุมเขาคอยนำเขาแล้วก็ คอยทำให้เขาตื่นตัวหรือว่ามีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจในการที่จะตัดสินใจทำอะไรอย่างเงี้ยตลอดคือพูดง่ายๆเหมือนคุณจะนำเขาอะไรแบบนี้มากกว่าแล้วก็คุณอยากที่จะให้เขาเนี่ยนะคะถ้าคนที่คุณมาถามถึงเป็นผู้ชายใช่ไหม คุณอยากจะให้เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยคนนี้มีความเป็นผู้นำมีความกระตือรือร้นอะไรมากกว่านี้นิดนึง ลดความเขาเรียกอะไรลดความแบบ ลังเลในจิตใจอะไรแบบนี้มากขึ้น แต่ว่าคนคนนี้มาแบบท่าดีเลยนะท่าดีเลยแต่สุดท้ายแล้วทีเหลวว่าเหมือนเป็นคนท่าดีทีเหลวแบบว่าแบบเหมือนมั่นใจนะเนี่ยฉันจะเริ่มต้นทำอันนี้นะฉันจะทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือหยุด ไม่เวลาไม่อยากทำก็คือนิ่งก็คือหยุดชะงักไปเฉยๆแล้วก็มักจะแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เงี้ยมันก็จะเป็นตัวคุณที่มักจะตัดสินใจแทนตัดสินใจให้ตลอดเวลาอะไรแบบนี้สักนิดนึงถ้าคนที่คุณมาถามถึงนะมาเป็นผู้หญิงใช่ถ้าคุณถามถึงผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าคนที่คุณมาถามถึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เช่นกัน ก็จะอาจจะไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าต้องคอยตามคุณตลอดเวลาคุณก็เหมือนกับอยากให้เขามีความมั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้มากขึ้น มากขึ้นแค่นั้นอาจจะยังคงง้องแง้งยังคงมีความเป็นเด็กอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเด็ดขาดหรืออะไรแบบนี้ค่ะสักเท่าไหร่นึงแต่ว่าคนคนนี้นะเวลาพูดหรือแบบ เวลาพูดหรือเวลาทะเลาะอะไรกับคุณเงี้ยมักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะรักษาน้ำใจสักเท่าไหร่จะแบบจะอาจจะแบบพูดแรงแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองด้วยนะเชื่อมั่นในความคิดตัวเองด้วย ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำ ควรหรือไม่ควรถูกหรือไม่ถูกอย่างไรยังไงอ่ะแต่ว่าคนคนนี้เขามักจะเชื่อมั่นแล้วก็มักจะเถียงอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วมันก็แบบเป็นสิ่งที่มักจะทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ ไม่สบายใจค่ะรู้สึกแบบเขาจะเปลี่ยนตัวเองไหมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อเราบ้างได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องของความเจ้าชู้อะไรแบบนี้ไม่ค่อยเห็นสำหรับคนคนนี้คือมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะรู้สึกแย่ขนาดนั้นนะคะอาจจะแบบไม่ได้มีความเจ้าชู้หรือไม่ได้อะไรมากมายแต่อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆในมุมของเขาอะเนาะในแบบคนปกติที่แบบไปเจอผู้หญิงสวยผู้ชายหล่ออะไรเงี้ยก็แบบมีมองมีอะไรแต่แบบว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักที่แบบว่าทำให้คุณและเขาเหมือนมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในตัวเขาหลักๆมันจะเป็นในตัวเขาในวิธีการคิดหรืออะไรของเขาแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงเนี้ยเพื่อเราได้ไหมอ่ะแม่หมอก็ขออีก5ใบจ้า และในเมื่อเขาเป็นแบบนี้นะคะเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราได้ไหม อ่ะ3ดาบนะจ๊ะเห็นป้าบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง มากๆเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ แม่หมอว่ายากสำหรับคนคนนี้เปลี่ยนยากเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะไม่เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยชอบในการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยสักนิดหนึ่ง เขาจะยึดถือในมุมของเขาแบบนั้นว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันแบบไม่สะดวกใจในการที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะคะเหมือนไปพูดอะไรกับเขามากๆเงี้ยว่า แบบมีการแบบคุยกันเลยนะจับเข่าคุยกันเนี่ยว่าเธอมีแบบข้อบกพร่องตรงนี้นะต้องเปลี่ยนตรงอะไรตรงนี้นะคนเนี้ยเขารับฟังนะเขารับฟังคุณแต่เขาจะมีความ เขาเรียกอะไรมีความแอบงอนน่ะแอบงอนคุณอยู่ในใจแล้วคนคนนี้จะเงียบไปเลยเงียบไปเลยจริงๆตามที่แม่หมอรู้สึกนะเขาจะเงียบแล้วคำที่คุณพูดคุณเตือนอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าคุณเตือนแล้วอยากให้เขาปรับเปลี่ยนแต่เขาคิดว่ามันเป็นการตำหนิเป็นคำที่คุณว่าเขาตำหนิเขาอยู่ในใจเขาก็จะเก็บอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างความอึดอัดให้กับตัวเองเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เรื่องราวอาจจะแบบมีความอึดอัดขึ้นหรืออึมครึมขึ้นในความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนคนนี้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการจะบอกให้คนคนนี้เปลี่ยนอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนวิธีการพูดก็ได้ลองพูดอะไรให้มันอ้อมค้อมขึ้นอย่าไปพูดตรงไปอะไรกับเขาเพราะว่าเขาจะคิดว่าเราว่าเขาหรือแบบว่าไม่ได้ต้องการให้เขาเปลี่ยนจริงๆให้จับเข่าคุยกันแต่แบบคุยกันแบบดีๆมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนคนนี้ก็อาจจะรับฟังบ้างอาจจะรับฟังบ้างแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่ตัวเขาแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยอยากเปลี่ยนในสิ่งที่เขาเป็นน่ะเหมือนเขาก็จะแบบคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันถูกแล้วมันคือสิ่งที่ควรเป็นเหมือนจะยึดถือไงอย่างที่บอกไปอ่ะเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะเขาจะยึดถือว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยเหมือนแบบมันเชื่อมั่นนะเหมือนเชื่อมั่นในความคิดตัวเองว่าฉันก็ไม่ได้ไปผิดอะไรฉันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นก็ฉันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเปลี่ยนแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อาจจะแบบพอที่คนอย่างเขาจะสามารถทำได้ดีที่สุดอะไรแบบนี้เท่านั้นเองนะคะสำหรับคนคนนี้นะก็ถ้าเกิดว่าพูดอะไรมากๆไปมันก็จะเป็นการขัดแย้งเนาะขัดแย้งใจกระทบกระเทือนใจทะเลาะกันเปล่าๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีแล้วก็มีหลักจิตวิทยาหน่อยสำหรับคนคนนี้อย่าไปพูดตรงๆกับเขาแต่แบบ ให้ทำเป็นสัญลักษณ์หรือแบบว่าทำอ้อมๆยังไงก็ได้เพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ย สิ่งที่เขาทำอ่ะมันสร้างความไม่สบายใจแก่เรานะเราก็อึดอัดในบางครั้งนะอะไรแบบนี้ค่ะในถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวไม่ทำแบบนี้ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากนะในชีวิตคู่อะไรเงี้ยก็ต้องแบบทำให้เขารู้อะไรแบบนี้เนาะโอเคอะแล้วนี่นะคะก็คือสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะสำหรับคนคนนี้เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณไหมนะคะนี่ก็คือคำตอบของคุณนั่นเองค่ะโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังแล้วนะพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะถ้าพลังงานตรงก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงก็แล้วกันนะคะถือมาฟังเป็นแนวทางเป็น guideline ส่วนใครที่ฟังแล้วค่อนข้างพลังงานไม่ค่อยตรงอะไรเงี้ยไม่ใช่ยังไม่ใช่เรื่องราวของเราอะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่แปลกถือว่ามารับชม พลังงานใครก็ได้เรื่องราวของใครก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆนำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตจริงของเราเอานะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้ค่ะ ตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะ ก็มาพูดมาคุยกันได้ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของเราคนเดียวเลย 100%นะคะ ไม่ได้มีพลังงานอื่นมาปะปนนะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ